สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมอาร์ตจากช่อง ArtBake นะครับ คลิปนี้นะครับจะชวนทุกคนมาทำขนมปังนะครับเป็น toast นะครับแบบมินิ อ่าเป็นขนมปังนะครับสอดไส้มันเชื่อมญี่ปุ่นนะครับก่อนจะไปทำฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะครับ ในโถผสมนะครับก็จะมีแป้งขนมปังนมผงแล้วก็น้ำตาลทรายนะครับใส่รวมกันไว้ ใช้หัวตะขอ ของเหลวนะครับมีน้ำนมนะครับแล้วก็ไข่นะครับผมใช้ไข่แดงสองฟองใส่ลงไปเลย ตั้งพักไว้ก่อน เนยจืด เกลือแล้วก็ยีสต์นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่เครื่องผสมกันครับ เปิดเครื่องนะครับให้ส่วนผสมของแห้งกระจายตัว ส่วนผสมของแห้งกระจายตัวนะครับก็ตามด้วยของเหลวนะครับ ใส่ของเหลวลงไปนวดต่อนะครับจนส่วนผสมเนี่ยจับตัวกันไม่เหลือเศษแป้งหรือว่าผงแป้ง นวดนะครับได้ประมาณนี้จากนั้นผมใส่ยีสต์ลงไปนะครับแล้วก็นวดต่ออีก สองถึงสาม นาที วิธีการใส่ของนะครับใครถนัดแบบใส่รวดเดียวหมดก็ได้นะครับ เนาะแล้วแต่วิธีการแล้วก็แล้วแต่ความถนัดนะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่เกลือลงไป พอใส่เกลือลงไปนะครับผมจะนวดต่ออีกประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ ให้เกลือเนี่ยซึมเข้าสู่ตัวแป้งโดจนหมด นวดนะครับ พอครบเวลาเราก็จะมาเช็คโครงสร้างนะครับว่าโดเราแห้งไปไหมหรือว่าแฉะไปไหมนะครับของผมเนี่ยผมโอเคแล้ว ไม่เติมอะไรเพิ่มนะครับก็ลองเช็คโครงสร้างดู จับขึงฟิล์มดูนะครับก็ได้ฟิล์มประมาณนี้นะครับ แบบนี้ผมจะใส่เนยจืดลงไปเลย นะครับ ใส่เนยจืดลงไปจากนั้นนะครับก็นวดต่อนะครับ เราก็จะนวดต่อจนได้ฟิล์มเลย นะ นวดต่อนะครับ โอเคพอโดเริ่มเนียนนะครับแล้วก็เริ่มไต่ตะขอเนาะเราก็มาลองเช็คฟิล์มดู เอามือแตะน้ำนิดนึงแล้วก็ขึงเขาออก ได้แบบนี้โอเคผมโอเคแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูต่อที่โต๊ะกันครับ ตักออกมาจากโถผสมนะครับแล้วก็ พับแล้วก็รวบนะครับรวบให้โดเนี่ยมีผิวตึง นะครับ รวบให้มีผิวตึงผิวเรียบนะครับ ได้ประมาณนี้ ปิดฝาแล้วก็จะพักไว้นะครับประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ นาที นะแล้วเดี๋ยวเรามาตัดแบ่งกันครับ ครบเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ดูโดของเรานี่ ก็เดี๋ยวเราจะเทโดลงบนโต๊ะนะครับ ก็โรยแป้งก่อน โรยแป้งกันติด แป้งที่โรยนะครับ ผมก็ใช้เป็นแป้งขนมปังนะฮะ เทแป้งโดลงบนโต๊ะ นะครับ แล้วก็โรยแป้งกันติด นะ จากนั้นก็จะแผ่เขาออกนะครับ ตบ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 นะ แผ่เขาออก ผมจะตัดโดเป็นก้อนละ แปดสิบ กรัม ตัดเสร็จนะครับ แล้วก็วางพักเอาไว้ก่อน โอเค ตัดจนหมดเราจะ pre-shape นะครับ ผมจะขึ้นรูป pre-shape เป็นก้อนกลม นะครับ วิธีการเนาะ เวลาคลึงนะครับ ก็ค่อยๆดันแล้วก็ม้วนเอานะครับ หมุน ค่อยๆคลึง ขั้นตอนนี้เราจะขึ้นรูปแบบหลวมๆนะครับ ก็คือไม่ต้อง อาให้เขาแน่นมากจนเกินไปนะ ถ้าเราขึ้นรูปแน่นเกินไปเนี่ย เราก็จะใช้เวลาพักในขั้นตอน pre-shape เนี่ยนานขึ้น นะครับ คลึงคลึงนะครับ เก็บปลายนิดหน่อย วางเรียงพักไว้นะครับ พอเราทำจนครบก็คลุมหน้า เราก็จะพักโดไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที และหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาขึ้นรูปจริงใส่ไส้กันครับ ครบเวลานะครับ ผมก็เตรียม อันนี้นะครับเป็นมันเชื่อมญี่ปุ่นเนาะ ผมเอามันนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็เอาไปต้ม พอต้มสุกเทน้ำออกครึ่งนึง แล้วก็เติมน้ำตาลลงไป แล้วก็ต้มต่อไปเรื่อยๆจนงวดนะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้ พักให้เย็นก่อนเอามาใช้งาน อันนี้นะครับเป็นกระดาษทิชชู่นะ ผมพิมพ์พรมน้ำให้เปียก เพราะเดี๋ยวเราจะเอาตัวโดมาแตะน้ำ แล้วก็คลุกกับงานะครับ งาขาวแบบดิบ พิมพ์นะครับ ก็ทาด้วย shortening บางๆเอาไว้ โอเคครับ เดี๋ยวขนาดของพิมพ์ผมจะขึ้นให้ในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ วิธีการขึ้นรูป โรยแป้งกันติด นะครับ รีดนะครับ รีดไล่อากาศออก <coughs> คลิกกลับด้าน จากนั้นนะครับก็ตักนะครับ ตักเนื้อมันของเราใส่ลงไป ก็มันของเราก็นิ่มนะครับ แต่ว่าไม่ได้นิ่มมากเนาะ มี texture ให้เคี้ยว นะครับ โอเค จากนั้นก็ห่อนะครับ วิธีการก็รวบลงมานะครับ แล้วก็ม้วน นะ ม้วนลงมา เก็บปลาย นะครับเก็บปลายให้สนิท จัดทรงให้ดีแล้วก็เอาโดนะครับเอาหน้าของเขาไปแตะน้ำ จากนั้นก็เอามาคลุกกับงาขาวนะครับ ได้แบบนี้นะครับก็วางใส่ในพิมพ์เลย เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับ โรยแป้ง รีดไล่อากาศ พลิกกลับด้าน แผ่ออกนิดนึงนะครับ จากนั้นก็ตักนะครับตักเนื้อมันใส่ลงไป โอเคม้วนนะครับ ม้วนม้วนเข้ามา เก็บปลายนะครับเก็บปลายให้สนิท โอเคจัดทรงนิดนึงอ่าจากนั้นก็เอาไปแตะกับน้ำนะครับ โอเคแล้วก็คลุกกับงา เรียงใส่ไว้ในพิมพ์ ทำจนครบนะครับก็จะได้แบบนี้ก็จะคลุมหน้าแล้วก็พักไว้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีหลังจากนั้นก็ผ่านไปสัก ยี่สิบ นาทีก็วอร์มเตาไฟ สองร้อย องศาครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูกัน นี่นะครับครบเวลาแล้ว นะก็ฟูขึ้นมากเลยนะครับ โอเคอันนี้เราจะไม่ทาอะไรต่อแล้วนะครับแล้วก็ ผมขอเรียงใส่ถาดให้ดีๆก่อน โอเคเรียงใส่ถาดเสร็จนะครับก็จะแต่งหน้าเขานิดนึงใช้กรรไกรนะครับ ตัดหรือใครจะไม่ไม่แต่งก็ได้นะครับแล้วแต่ได้เลย โอเคตัดจนครบ จากนั้นนะครับก็เอาขนมปังเข้าอบ ผมจะอบขนมปังเป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับก็ดูนะครับพอสีหน้าของขนมปังเริ่มเข้มเนี่ยก็เอาฟลอยด์มาคลุมหน้านะครับโอเคเดี๋ยวอบเสร็จแล้วเรามาดูกันครับ อืมกลิ่นหอมเลยครบเวลานะครับผมจะหยิบออกมาหนึ่งอันก่อนนะเทสก่อนว่าสีเข้าได้หรือยังนะ โอเค นะครับสีแบบนี้ผมโอเคละ นะเดี๋ยวเราจะเอาออกมาเลย อ่าเอาขนมปังออกมา โอเคเคาะออกจากพิมพ์นะครับแล้วก็วางพักไว้ให้เย็น นะ ขั้นตอนนี้อาจจะต้องรีบทำนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าทิ้งไว้ในพิมพ์นานๆเนี่ยเขาจะยุบตัว อ่าโอเคครับ
ก็ตอนนี้นะครับผมก็พักตัวขนมปังนะครับไส้มันญี่ปุ่นเชื่อมของผมเอาไว้นะครับเดี๋ยวรอให้เขาเย็นกว่านี้สักนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันครับ ตอนนี้นะครับตัวขนมปังไส้มันเชื่อมของผมนะครับ วันนี้ผมใช้มันญี่ปุ่นนะครับ มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ไปเชื่อมนะครับ แล้วก็มาทำเป็นไส้นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ อันนี้เนาะไม่ค่อยสวยนะครับ เรามาชิมกัน โอเค เดี๋ยวเรามาชิมเนื้อกันครับ อืม ร่วงกันคราวเลยนะครับ นี่ก็เป็นไส้มันเชื่อมของผมนะครับ น่ากินมากๆนะครับ เดี๋ยวลองชิมรสชาติดูครับ อื้อหือ หอมมาก อื้อหือ อืม โอเคครับ หลังจากที่ชิมรสชาตินะครับ ตัวเนื้อขนมปังเนี่ยจะมีความนุ่มนะครับ เคี้ยวสนุกอร่อยนะครับ พอยิ่งกัดไปโดนไส้มัน มันที่ผมเชื่อมเอาไว้เนี่ย คือตัวมันเนี่ยเวลาเชื่อมนะครับ เขาจะออกหวาน พอกินกับแป้งเนี่ยแบบ คืออร่อยมากนะครับ หอมนุ่มยิ่งตัวงาขาวที่ผมโรยด้านบนเนี่ย เวลาอบนะครับ เขาก็จะมีความไหม้เกิดขึ้นนะครับ ส่งกลิ่นนะครับ เข้ากับตัวมันมากๆเลย อร่อย นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับ คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ลองเอาไปทำดูนะครับ หอมอร่อยนะครับ confirm ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ